อาราธนาอัญเชิญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หลวงพ่ออุปคุตมหาเถระเจ้า ได้มีอายุขัยหลังจากที่พระพุทธเจ้า ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว เป็นเวลาประมาณ 300 กว่าปี จนกระทั่งหลวงพ่ออุปคุตได้อุบัติขึ้นปฏิสนธิขึ้นได้เป็นภิกษุสงฆ์ เพื่อจะมาต่อช่วงเพื่อที่จะมาต่อ ยอดต่อเนื่องให้พระศาสนาไม่เสื่อมคลายไป ในวันที่พระเจ้าอโศกได้มีความ สำนึกในพระธรรมของพระพุทธเจ้า ก็จึงอยากที่จะรื้อฟื้น และทำให้เกิดความรุ่งเรืองก็จึงได้สั่งให้ภิกษุสงฆ์ได้สังคายนาพระไตรปิฎกที่เคยมีมาแล้วและถูกทำลายไป ในที่สุดก็ถึงกาลเวลาแห่งการที่สร้างพระไตรปิฎกที่เป็นไปด้วยความถูกต้องในสมัยพระพุทธเจ้าจนได้มีการ สังคายนารื้อฟื้นขึ้นมาให้ตรงกับระเบียบวินัย และได้ทำการฉลองเมื่อเสร็จแล้วเพื่อจะได้ประกาศศาสนาต่อไป หลวงพ่ออุปคุตก็ได้รู้วาระว่าหากเรา ไม่ได้มาอยู่ในช่วงแห่งพิธีกรรมในการฉลอง พระไตรปิฎกก็อาจจะถูกทำลายไป ก็อาจจะถูกขัดขวาง หลวงพ่ออุปคุตก็เลยได้ เป็นผู้อยู่ในวาระอยู่ในยุคสมัย ของ <coughs> พระเจ้าอโศก ในที่สุดก็ถึงวันเวลาแห่งการฉลองพระไตรปิฎกก็ออกมาทำหน้าที่ที่ เป็นประโยชน์ที่เป็นไปการเพื่อการปกปักรักษา เป็นไปเพื่อการสืบทอด พระธรรมของพระพุทธเจ้าให้ยืนยาวต่อไป ดังนั้นหลวงพ่ออุปคุตก็จึงเป็นผู้มี ความสำคัญผู้มีความหมายอันยิ่งใหญ่ผู้มี <coughs> ความประเสริฐที่เราทั้งหลายควรจะระลึกถึงบุญคุณของหลวงพ่ออุปคุต นั่นคือข้อแรกในการต่อยอดให้บรรดาศาสนาได้ยืนยาวต่อไปเป็นที่ กระจายไปทั่วโลกและในที่สุด ใน อรรถกถาในนิกายมหาเถระซึ่งเป็นนิกายที่ สนใจแต่พระไตรปิฎกและอรรถกถา ที่ได้มีพระอรหันต์เป็นคนรวบรวมเรื่องราวมา และตกทอดมาถึงประเทศไทย ทำให้ประเทศไทยนั้นได้มีแนวทางการปฏิบัติที่ตรงที่เป็นเหมือนการอยู่ในสมัยของพระพุทธเจ้า ก็ด้วยความกรุณาด้วยความเมตตาด้วยความเสียสละของหลวงพ่ออุปคุตทั้งที่ก็เข้าสู่พระนิพพานได้แล้ว แต่ด้วยมีจิตใจที่อยากจะปกปักรักษาคุ้มครองดูแลพระศาสนาให้ครบอายุจนถึง 5,000 ปี ดังนั้นก็จึงเป็นผู้บำเพ็ญเพียรในวาระที่เหมาะสมก็จะมาช่วยเหลือในเวลาที่เป็นปกติหลวงพ่ออุปคุต ก็จะอยู่บำเพ็ญเพียรอยู่ใต้ทะเลลึก ได้เป็นผู้เข้าฌานสมาบัตินิโรธสมาบัติได้เป็นผู้อยู่กับการบำเพ็ญเพียรเป็นสัญลักษณ์ของนักบวชเป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่ตั้งอยู่ในศีลในธรรมนี่ก็เป็นวาระที่พวกเราทั้งหลายได้อัญเชิญ อาราธนาหลวงพ่ออุปคุตขึ้นมาในยุคในสมัย ที่พวกเราทั้งหลายทั้งปวงกำลังเจอกับปัญหาแห่งการกีดขวางทำลายล้างบรรดามนุษยชาติให้ต้องล้มตายให้เป็นผู้มัวเมาเป็นผู้ติดขัดเป็นผู้มีอุปสรรคในการดำรงชีวิต เป็นไปเพื่อให้พวกเราทั้งหลายไม่สามารถเข้าถึงธรรมได้ ก็จึงเป็นวาระอันยิ่งใหญ่ที่หลวงพ่ออุปคุตก็จะได้แสดงตัวแสดงตนแสดงฤทธิ์แสดงเดชสำหรับบรรดาผู้ที่ศรัทธาต่อพระรัตนตรัยศรัทธาต่อ การบำเพ็ญเพียร และสำหรับผู้ที่ปรารถนาพระนิพพานอย่างยิ่ง จะต้องเป็นผู้ที่จะต้องมีบุคคลอันประเสริฐคอยที่จะเป็นสัญลักษณ์แห่งการกำจัดมารที่มีอยู่ในการบำเพ็ญเพียรก็บัดนี้พวกเราทั้งหลายประกาศชื่อนามสกุล โดยพร้อมเพรียงกัน ขอถวายตัวถวายตน
ขอถวายตัวถวายตน
ต่อพระรัตนตรัย
ต่อพระรัตนตรัย
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ต่อหลวงพ่ออุปคุต
ต่อหลวงพ่ออุปคุต
ให้เป็น
ให้เป็น
บุคคลอยู่ในการดูแลคุ้มครอง
ในความดูแลคุ้มครอง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตั้งใจ
ตั้งใจ
จะเป็นคนดี
จะเป็นคนดี
เป็นคนพัฒนาตนเอง
เป็นคนพัฒนาตนเอง
ทำทาน
ทำทาน
รักษาศีล
รักษาศีล
เจริญภาวนา
เจริญภาวนา
โอกาสที่เหมาะสม
โอกาสที่เหมาะสม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ก็จะออก
ก็จะ
จากเรือน
จากเรือน
เป็นบางครั้งบางคราว
เป็นบางครั้งบางคราว
เพื่อที่จะได้
เพื่อที่จะได้
ประกาศตัวประกาศตน
ประกาศตัวประกาศตน
เป็นอุบาสกอุบาสิกา
เป็นอุบาสกอุบาสิกา
ตั้งใจบ เพ็ญเพียร
ตั้งใจบำเพ็ญเพียร
หากในวันข้างหน้า
หากในวันข้างหน้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้จัดการชีวิต
ได้จัดการชีวิต
ระเบียบทั้งหลาย
ระเบียบทั้งหลาย
ให้เข้าที่เข้าทาง
ให้เข้าที่เข้าทาง
หมดอุปสรรค หมดจากปัญหา
หมดจากปัญหา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ก็จะได้มุ่งหน้า
ก็จะได้มุ่งหน้า
เพื่อบำเพ็ญเพียร
เพื่อบำเพ็ญเพียร
เข้าสู่หนทาง
เข้าสู่หนทาง
แห่งการเป็นอริยบุคคล
แห่งการเป็นอริยบุคคล
เข้าสู่มรรคผลนิพพาน
เข้าสู่มรรคผลนิพพาน
ตามพระพุทธเจ้าทุกพระองค์
ตามพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์
พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์
ด้วยพระธรรมอันประเสริฐ
ด้วยพระธรรมอันประเสริฐ
ตามด้วยพระภิกษุสงฆ์
ตามด้วยพระภิกษุสงฆ์
ผู้เป็นพระอริยเจ้าทั้งหลาย
ผู้เป็นพระอริยเจ้าทั้งหลาย
รวมทั้งหลวงพ่ออุปคุต
รวมทั้งหลวงพ่ออุปคุต
ให้เป็นแบบอย่าง
ให้เป็นแบบอย่าง
ให้เป็นเป้าหมาย
ให้เป็นเป้าหมาย
ให้เป็นแรงอธิษฐาน
ให้เป็นแรงอธิษฐาน
ตั้งปณิธาน
ตั้งปณิธาน
เพื่อจะพ้นทุกข์
เพื่อจะพ้นทุกข์
ก็บัดนี้
ก็บัดนี้
สัจวาจา
สัจจวาจา
ที่ได้กล่าวอ้างมานี้
ที่ได้กล่าวอ้างมานี้
ที่ได้เปล่งมานี้
ที่ได้เปล่งมานี้
จากกายวาจาใจ
จากกายวาจาใจ
ขอหลวงพ่ออุปคุต
ขอหลวงพ่ออุปคุต
ได้โปรดเมตตา
ได้โปรดเมตตา
รับทราบ
รับทราบ
รับรู้
รับรู้
รับพวกข้าพเจ้า
รับพวกข้าพเจ้า
ไว้เป็น
ให้เป็น
ศิษย์สาวก
ศิษย์สาวก
ของพระรัตนตรัย
ของพระรัตนตรัย
ณ การบัดนี้เทอ
ณ การบัดนี้เทอญ
บทสวดมนต์มีอยู่ทุกคนหรือเปล่า นะโมตัสสะ พร้อมกัน
นะโมตัสสะ ภะ
พระรัญจะ
มารัญจะ
มาระ
มาระ
พระรัญจะ
พระรัญจะ
โส อิทา
โส อิทา
นิ มหาเถโร
นิ มหาเถโร
นะมะ
นะมัส
สิตวา
สิตวา
ปะติฏฐิโต
ปะติฏฐิโต
อะหัง วันทามิ
อะหัง วันทามิ
อิธาเนวะ
อิธาเนวะ
อุปคุตตัง
อุปคุตตัง
จะ มหาเถรัง
จะ มหาเถรัง
ยังยัง
ยังยัง
อุปัททวัง
อุปัททวัง
ชาตัง
ชาตัง
วิภังเสติ
วิภังเสติ
อะเสสโต
อะเสสโต
มหาลาภัง
มหาลาภัง
ภะวันตุเม
ภะวันตุเม
อุปคุตโต
20 ไร่ 20 ไร่
อนุญาตค่ะ
เดี๋ยวเผื่อเห็นอะไรในเปลวไฟ ถ่ายไปเลยเออา
ไอ้โทษนะไปเก็บ กับใคร กับใครก็ได้ที่มีเมม
เห็นแล้วนี่เห็นนะเนี่ยดูเลยเนี่ยไฟลุกเห็นนะ
เฮ้ยมีภาพถ่ายแต่เอาแบบ image อะ
เดี๋ยวพอจับภาพช้าๆจะเห็นอะไร อาจจะเห็นเป็นพ่อลูกอุปคุตขึ้นมา
ไม่พอค่ะคุณน้อง นู่นค่ะ
ไปดูทีละช็อตไว้
ขอสัก10 รูปเลยค่ะแบบหลายๆมุมเลยค่ะ
เออดูทีละช็อตไว้อะ
อันนี้ไฟสีทองเลยนะเนี่ยนะสวยเลยอ่ะ
ใช่ใช่
คนละคนละสี
อืมเออดีไอ้ยาถ่ายไว้เก็บไว้เก็บไว้
โอ้
มีสองสีประกบเป็นป่ะ
อืม
รับรู้แล้ว
สาธุโอ้โหโชติช่วงชัชวาล สาธุ โอ้ไม่แฟน
ขึ้นเนี่ย ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้เผื่อไปดูภาพช็อต โอ้ดูเว้ยหวนมาเลย เห็นป่ะ
แรงมาก
ความเพียรเธอบางชัน
พิมพ์เห็นอะไรเปล่า พิมพ์เห็นอะไรในเปลวไฟเปล่า เดี๋ยว
วิดีโอหรือภาพ ภาพด้วยโอ
สาธุ
ใช่ขออนุญาตถ่ายรูปไปที่ระลึกขอท่านเราไปถ่ายรูปกับเขาเป็นกลุ่มได้ไหมมันไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้ท่านทำพิธีอยู่
ทานขอให้ได้
ไม่พูดถึง อ๋อ ด้วยท่านเมตตาขอท่าน เราถ่ายเป็นที่ระลึก
อยากได้ยาว
ด้วยนั่นจัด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 ท่านมาจัดนะ
เวลา
ใช่อันนี้ก็ถอด
ไปแล้วแบบนี้แม่แดงไปแล้ว
ณ เวลานี้ได้สายศีลอัน พุทธเมตตาแล้ว ถือว่า เราได้เป็น ผู้ที่อยู่ในการดูแล อยู่ในการคุ้มครอง ของหลวงพ่อพระพุทธแล้ว ซึ่ง สำหรับผู้ที่ ต้องต่อสู้ กับบรรดาอุปสรรควิญญาณร้ายพยามาร ปีศาจทั้งหลาย เมื่อเห็นสายศีลอันศักดิ์สิทธิ์นี้แล้วจะไม่มารบกวน
สงสัยจะแบบว่า จะไม่ให้เรา
จะไม่มา ที่จะมาขัดขวางหากมีวิญญาณใดๆเข้ามาเกี่ยวข้อง ในฐานะผู้บำเพ็ญเพียร ก็ให้รับรู้ว่าเป็นบรรดาผู้ที่มาขอบุญ ผู้ที่มาขอความช่วยเหลือ ไม่ได้มาขัดขวาง เราก็อุทิศบุญไป เพราะหลวงพ่ออุปคุตก็โปรดและเมตตาต่อดวงวิญญาณด้วยเหมือนกัน จะปราบเฉพาะดวงวิญญาณที่ขัดขวาง ไม่เอาบุญเอากุศล จะมีแต่ทำร้ายทำลายก็จะถูกปราบไป แต่ใครก็ตามที่มีอาการของคลื่นหรือวิญญาณที่เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน ก็ให้รู้ว่าเป็นการขอความช่วยเหลือ อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวร เทวดาประจำตัว บรรพบุรุษ เจ้าที่เจ้าทาง ก็จะได้อุทิศผลบุญไปให้เขา พิธีได้มาถึงวาระสุดท้ายจะต้องแจกแล้วใช่ไหม
<laughs>
รออยู่นะ
รอ เพื่อการนี้เลยค่ะหลวงพ่อ
ร้ายวิญญาณมารทั้งหลายซาตานโรคร้ายโรคระบาดทั้งหลายให้หมดไป ขอพวกเราตั้งจิตอธิษฐาน และได้น้อมถวาย <coughs> ความสักการะบูชาด้วยการสวดอรหังสัมมาจะได้เป็นการจบพิธีณการบัดนี้
ตักบาตรดอกบัวเที่ยงคืน หลวงพ่ออุปคุต ง่วงๆอยู่ตื่นเลย สาธุสาธุ เหยียบหัว แพ้หัว
มาทุก มาหมด